พี่คะรีบหน่อยค่ะรถพยาบาลกำลังมาค่ะพี่คะ
นู้นเดี๋ยวไปลงตรงนู้นเลยนะลงไปถนนตรงนู้นเลย ตรงไหนอ่ะ เมื่อที่ป้าอยู่ เขาพวกขับมอเตอร์ไซค์ตกน้ำกำลังมาเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นอยู่ ที่หน้ามอหาดใหญ่นี่
เมาไหม
ข้าวหมูแดง
อ๋อนี่ข้าวกล่องแกไปกินเองอะ
กล่องที่แก กินแล้วแหละ
ได้พี่
นี่ไง
เป็นไงพี่
เป็นยังไงเดี๋ยวเขาถาม
เป็นไงมั่งหลับในหรือว่าเมา
เปล่า
เป็นยังไงเมา
เมาป่ะ
กินเหล้าไหม
หลุดโค้ง
หลุดโค้งเหรอไม่ได้เมานะ
โทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหนกินนี่อ่าอยู่นี่ครับ
น้ำลึกเหรอ
ครับ
หลุดโค้งเหรอ
ไปเดินออกไปนู่นก่อน
ครับผม
เอาไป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 
ติดปลาขาวติดปลาขาว โอเค
ได้เหงื่อเหมือนกันเว้ย
ยังไงนี่ มายังไง
ถนนแคบไง
อ๋อถนนแคบเหรอ
อ่า
แล้วก็ เลิกเลิกงาน
ใช่ครับ
จะกลับบ้าน ซื้อข้าวไปให้เมียด้วยเหรอดิ
ใช่ครับ
ซื้อข้าวหมูแดง แล้วแค่
สองห่อ
สองห่อ กินเองหนึ่งห่อเมียหนึ่งห่อ หลับในเหรอ หลับในหรือว่าหลุดโค้ง
หลุดโค้งครับ
หลุดโค้งนะไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินอะไรนะ
เปล่า
ครับ แล้วทำไมต้องว่ายน้ำแล้วทำไมต้องว่ายน้ำไปขึ้นฝั่งโน้นนะ ทำไมว่ายน้ำไปขึ้นฝั่งโน้นนะ
เอารถไง
อ๋อ โอเคโอเค
ถูกไหม มามา
ต้องไปล้างกระบูนู่นนะ
อ่าต้องล้างกลางล้างกายมันเพราะ พุ่งกายหมดแล้วน้ำ
รถแกขี่มาแล้วนี่มันเป็นหล่นน้ำแล้วมันดับอยู่ในน้ำ
แล้วบ้านพี่หลงอยู่ไหนนี่
กินมาเยอะไหมพี่ กินมาเยอะไหม
เต็มคาราเบลนะ
กินมาเยอะไหมกินเมื่อไหร่อ่ะ
เลิกงานครับ
เลิกงานแล้วก็กินแล้วก็กลับบ้านแน่นอน
ร้อนมาก
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แก้วแป๊บนึง
ตกลงตกลงกินเหล้านะ
เข้ามาทางก่อน
เมาเหรอแหลกโค้งเหรอ